ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มี พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือองค์นี้เป็นองค์ที่ผมเคยเอาไปสแกนด้วยเครื่อง เอช ดี Analyzer ที่เขาใช้สแกนพระสมเด็จกันนะครับ คือไปสแกนในช่วงแรกๆก็เสียดายนิดนึงที่ตอนนั้นไปสแกนเนี่ยไม่ได้สแกนหลายจุด สแกนจุดเดียวไม่ได้เจอโลหะมีค่าไม่ได้เจอโรเดียม ไม่ได้เจอพาราเดียมอะไรแบบนั้น แต่ว่าก็เสียดายครับที่น่าจะสแกนหลายๆจุด แต่ว่าตอนนี้โอ้โหไปสแกนไม่ไหวแล้วฮะ ค่าสแกนแพงจัด ก็นี่ครับดูผิวพระดูธรรมชาติดูกายภาพดูภายนอกแบบนี้ไปก่อน นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ไม่ซีเรียสผมเองผมรับได้กับ การพูดคุยกันอยู่แล้ว นะครับ คนรักคนชอบคนศรัทธา แล้วอีกอย่างก็เปิดรับฟังว่าคนอื่นเขาดูพระยังไง แต่ว่าหลายๆท่านที่พูดคุยกันก็จะดูพิมพ์เป็นหลัก แต่สำหรับผมเองเนี่ยคือพิมพ์มาทีหลังเลยฮะ ดูความเก่าไว้ก่อนละ ดูมวลสาร แล้วก็เป็นคนที่ชอบมวลสารจัดๆอยู่แล้ว องค์นี้ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่า ถ้าดูที่ผิวพระเนี่ยจะเห็นเป็น มวลสารขาวๆเหมือนเป็นก้อนปูนเล็กๆ ที่อาจารย์บางท่านบอกว่าเป็นปูนดิบปูนสุกอยู่ในเนื้อพระอีกทีหนึ่ง นะฮะ ถ้าถ้ามองเบื้องต้นแบบนี้ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยคือเป็นองค์ที่ลองเทสแม่เหล็กเนี่ยก็ ก็แม่เหล็กไม่ทำงานคือ คือไม่ติดแม่เหล็ก แต่ว่าเรื่องของมวลสารเรื่องของการขยายดูผิวพระก็ก็สะใจดีนะครับสำหรับลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เราจะเห็นเรื่องของรูพรุนที่เกิดขึ้น ที่อาจารย์บางท่านบอกว่าแบบนี้คือรูที่เอาไว้สำหรับระบายความชื้นในเนื้อพระ แต่ว่าถ้าดูอย่างนี้ก็จะฉ่ำอยู่นะครับ เวลาดูจะค่อนข้างจะฉ่ำจะนวลอยู่ ถือว่าเป็นพระที่พิมพ์ทรงสวยงาม แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดไปดูให้เห็นกันชัดๆว่าแบบนี้เมื่อขยายมาแล้วเราจะเห็นอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมา ดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพิมพ์ฐานแซมองค์นี้เนี่ย ก็พอเราขยายครับ เราจะเห็น ผลึกแคลไซต์เกิดขึ้นมาแบบนี้ เห็นสีขาวเห็น การงอกของเขาไหมครับที่ผิวพระ ดูดีครับ คือค่อนข้างชัดว่าเป็นผลึกเป็นการงอกการเกิดขึ้น เพิ่มเติมขึ้นมาที่ผิวพระ นะก้อนมวลสารเขาจะยุบเขาจะย่อยสลายเขาจะหดตัว ต่ำกว่า ผิวพระปกติเห็นไหมครับ คือองค์นี้เนี่ยก็มีโอกาสแขวนบูชา ระยะหนึ่งด้วย ก็จะเห็นคราบแคลไซต์เนี่ยขึ้นมาจัดๆแบบนี้เลย เป็นผลึกแบบนี้เห็นครับ ความไม่เรียบของเขาที่ผิวพระจะไม่เรียบ จะเป็นลักษณะเนื้อหนะเนื้อหนะแบบนี้ พอขยายมาเห็นการเกิดของผลึกที่ผิวพระ นี่ครับแบบนี้ สวยงามดี ชวนหลายๆท่านก็ดูในลักษณะแบบนี้ครับนี่ฮะพอที่วงแขนเห็นไหมครับ เห็นผลึกเห็นสีขาวที่ ขาวขุ่นมีเข้มมีอ่อน นะฮะเกิดขึ้นอยู่ใต้ผิวพระแบบนี้ดูดีดูเป็นธรรมชาติดีครับ คือเรื่องของตำหนิพิมพ์เรื่องของอะไรก็ว่ากันครับผมเองก็ไม่ได้แม่นมากมายอะไรแต่ว่า คือชอบเป็นคนที่ชอบดูมวลสารจัดๆดูน้ำมันตั้งอิ้วดูน้ำอ้อยที่ผิวพระ ดูความไม่เรียบดูความเหนอะหนะเขาแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นผลึกขาวๆที่เกิดขึ้นไหมครับ ก็สวยงามดีนะครับแบบนี้ คือองค์นี้เนี่ยพิมพ์ทรงต้องบอกว่าสวยงามดีอันนี้ที่ซุ้มเห็นไหมครับมีการม้วนเข้าไป แล้วก็เราจะเห็นผลึกสีขาวๆนี่เกิดขึ้นมา เห็นไหมครับ จะบอกว่าเหมือนขนมเข่ง ที่มีขาวๆขุ่นๆใสๆก็คล้ายๆ แต่ว่าจะมีผลึกเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ฮะพยายามพลิกให้ดูเห็นไหมครับ เห็นผลึกขาวๆอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ไหมครับ ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเนี่ยฮะ คือทำปลอมมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงนะทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหมฮะเห็นผลึกเขาเกิดขึ้นความเป็นธรรมชาติของเขา ดูดีออกครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ คือด้านหลังเนี่ยจะมีเรื่องของน้ำมันตั้งอิ้วเนี่ยค่อนข้างชัดเลย เห็นความไม่เรียบของเขาไหมฮะนี่ฮะ ความเหนอะหนะของเขาแบบนี้ มวลสารก็จะยุบต่ำลงไป บางจุดก็มีการย่อยสลาย ไปมากกว่าผิวพระมากๆนี่ฮะเห็นไหมก้อนนี้ ยุบเข้าไปมาก หรือบางก้อนที่ยุบไม่มากเราก็จะเห็น ขอบ ต่ำลงไปจากผิวพระเนี่ยฮะเห็นไหมครับ คือผมเองผมผมชอบลักษณะแบบนี้ ก็พูดคุยกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงจุดไหนที่ท่านรู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดมันค้านสายตาก็พูดคุยกันได้ ครับช่องส่องพระกับสหมิตรเนี่ยก็รับฟัง ครับจุดที่ท่านชอบไม่ชอบเราทำเอาไว้พูดคุยกันถ้าความไม่เรียบดูรอยเหนอะหนะเป็นสังขยาเขาแบบนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบนะครับ ดูที่การตัดพระของเขาเห็นไหมฮะ ดูร่องรอยดูความไม่เรียบของเขา มีการยุบ ย่น มีการปริชัดเจน ก็ดูดีนะครับผมว่าแบบนี้ เดี๋ยวก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมอวยพระตัวเองจังอ๋อก็ชอบอะครับชอบเป็นหลักแล้วก็คัดองค์ที่ คิดว่ามีความน่าสนใจก็เอามาทำคลิปมาเอาไว้ดูเป็นเพื่อนกัน ครับคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับมีความเห็นยังไง เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะเห็น มวลสารที่จะยุบต่ำลงไปจาก ขอบแล้วก็ เขาจะหดตัวไม่เท่ากันนะฮะ จะมีร่อง จะมีการม้วนเข้าไป แล้วก็จะมีการงอกการเกิดใหม่ขึ้นมา เหมือนกับการเชื่อมแผลให้ให้ถึงกันอะไรประมาณนั้น เราดูหินงอกหินย้อยอะไรประมาณนั้นเลย นะครับสวยงามดี รู้ว่า ท่านอื่นคิดเห็นยังไงเนี่ยครับเป็นโพรงแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่มวลสารจัดจ้านอีกองค์หนึ่ง พอเราขยายมาแล้วก็โอ้เห็นชัดเจนเลย ก็อย่าลืมนะครับชอบไม่ชอบพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ